สวัสดีค่ะ ที่นี่ช่อง ยูทูป วันไนท์นะคะ วันนี้ก็มาเจอกับแป๋มอีกแล้วนะคะ วันนี้แป๋มก็จะมาทำนะคะทำน้ำแข็งใสแบบประหยัดนะคะ อันนี้ก็คือเครื่องทำน้ำแข็งใสนะคะ แบบใช้มือนะคะ หมุนนะคะ ก็ใช้ไม่ยากนะคะ สั่งใน Shopee Lazada หรือถ้าไม่สะดวกสั่งก็อาจจะซื้อเองก็ได้นะคะ อันนี้ก็ซื้อมานานแล้วนะคะ ซื้อมาได้ประมาณ 7 ปีแล้วค่ะ อันนี้ก็น้ำวันนี้จะทำนะคะทำน้ำสตรอเบอรี่นะคะ ให้หลานกินนะคะ ก็เอาน้ำนะคะ เทใส่ในนี้นะคะ ปิดฝา แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นนะคะ แช่ช่องฟรีซนะคะ ทิ้งไว้ให้แข็งนะคะ แล้วทีนี้ก็พอแข็งเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำแข็งใสนะคะ ก็จะได้น้ำแข็งใสให้เด็กๆกินนะคะ โรงเรียนปิดเทอมแล้วนะคะ ก็ช่วงนี้เด็กๆก็อยู่บ้านนะคะ ก็ทำให้เด็กๆทานนะคะ บ๊ายบาย